อิง
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงเช้าอ่ะเดี๋ยวอิงไล่ล็อกพี่ให้หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปทำอ่าออเดอร์ TikTok Shop ถ้าพี่ทำเสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวพี่จะมาช่วยแต่พี่จะมาเดินดูว่าตัวไหนมีตัวไหนไม่มีนะ
อ๋อได้ค่ะ
พี่ฝากหน่อยเด้อ
อ๋อ ได้ได้ค่ะพี่หมวยได้ค่ะ
โอเคจ้า เฮ้ยเสร็จสักที จะได้มาเช็คหน้าร้านว่าอิงเติมของให้เรียบร้อยหรือยัง เอาอันนี้ก็ไม่ได้เติม เอาคินดาเอ็กอีก ตัวนี้ก็เหลือชิ้นเดียวทำไมไม่เห็นเอามาเติม การนิเย่ไมเซล่าสีชมพูก็ไม่เห็นเอามาเติม
ของหมดเยอะมากเลย ส่งของไปให้ป้านกสั่งให้ป้านกสั่งหรือยังเนี่ย ดูสิ เอาอะไรมาเติมวะ
อิง เมื่อเช้าอ่ะ พี่ให้อิงเติมของให้ใช่ไหม พี่ฝากแป๊บเดียวไม่ได้หรอ แค่เติมตัวนู้นตัวนี้ที่หมดให้พี่หน่อยไม่ได้หรออิง พี่ฝากให้แค่นี้ไม่ได้ต่อไปพี่ก็จะไม่บอกอิงแล้วนะ พี่จะมาเติมเองก็ได้ทีหลังอ่ะ
เออเออ เออเออพี่หมวยหยุดหยุดหยุดฟังฟังฟังหนูก่อนแม่ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ทำแม่แต่แบบว่าของมันหมดแล้วมันว่างมากนี่แม่ดูของฝั่งหนูดินี่ก็ว่างเนี่ยไม่รู้ว่าป้านกเนี่ยสั่งให้หนูหรือยัง
อ้าวเหรอ
หัดอ่านไลน์ซะบ้างนะเราอะพี่หมวยอะโทรศัพท์มีไว้ทำไมก็ไม่รู้
โฟมล้างหน้าของเคลียร์โนตนะคะ
ปโนค่ะครีมซองเครื่องสำอางหมดอีกแล้วสั่งหรือยังคะ
สูตรนี้ค่ะสำหรับผิวมันค่ะ ราคาปกตินะคะราคา
สเปรย์ฉีดผมหนูก็หมดทรีทเมนต์หนูก็หมดแบบเยอะแยะมากมายหมดไปหมดเลยค่ะป้านก
หยุด ก็กำลังหาเงินอยู่นี่ไง รู้ไหมอันเก่าป้ายังไม่ได้โอนเลย เขาจะให้สั่งไหม มาช่วยกันหาเงินเลย เร็ว
เออ
น้องๆค่ะนะคะ โฟมล้างหน้านะคะปกติราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหลือเพียงหนึ่งร้อยสิบสี่
ไม่เอาอันเดิมๆเอาอันที่มันเหลือๆเติมก็ได้
บาทเท่านั้นค่ะ รีบมากดสั่งนะคะป้านกจะได้มีเงินโอนให้เขาค่ะ โอ้ย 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 ลูกลูกกวาดให้มันสะอาดสะอาดเลยนะ อย่าให้มันเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว โอ้ยทำไมแดดมันแรงขนาดนี้ ลูกลูกช่วยช่วยช่วยแม่หน่อยช่วยแม่หน่อย
แม่แม่เป็นอะไร
โอ้ยก็แดดมันจะเผาแม่จะแย่อยู่แล้วนี่
เอาแล้วแม่จะออกมาทำไมอะ
แม่เป็นห่วงไงแม่เลยเอาอันนี้มาให้นี่ครีมกันแดด
แม่ แล้วหนูจะทายังไงเนี่ยหนูแต่งหน้าซะเต็มซะขนาดเนี้ย้
โอ ยลูกแต่งหน้าแล้วก็ทาทับได้เพราะเป็นกันแดดเนื้อเจลมีเอส
หรอคะ โอ
พี เอฟ ห้าสิบ
้
พี เอ สี่ บวกเลยนะ
โอ
รีบ้ทาตอนนี้เลย
ลองหน่อยแล้วกัน
เยอะๆลูกเยอะๆเออสองข้อนิ้วเอาเลย
สองนิ้วเลยใช่ไหมแม่ มันไม่มีกระจกมองกระจกหลังกล้องก็ได้วะ หูยแม่ทาทับเมคอัพได้จริงด้วยหูไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะ
เอาคืนมานี่ของป้า
แต่หนูอยากได้อะแม่
อยากได้ก็ไปกดในตะกร้าส้มสิ
เอา
ไปแล้วป้าร้อนไม่อยู่แล้ว
โอ้
แม่ทำไมปล่อยให้หลานร้องขนาดนี้
โอ๊ยฉันเลี้ยงทั้งวันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ไปหายาเลยไป อุ้ยตัวนี้สวยจัง จะเอฟทันไหมเนี่ย
อย่ากวนพ่อเล่นเกมอยู่ ไปหาแม่อะไรไป นู่น แม่อยู่นู่นเลย ไป
โอ๊ยคนจะนอนไปหาพ่อกับแม่เลยไปเฮ้ยง่วงนอนไป
Where's your house? Where are your parents?
ครูพูดอะไรหนูฟังไม่รู้เรื่อง
Oh my gosh อะไรกันเนี่ย
เสียงใครมาเอะอะโวยวายอยู่แถวนี้
สวัสดีครับ ผมเป็นครูของน้องข้าวแกงครับ
มีอะไรอ่ะ มาถึงบ้านเลย
น้องข้าวแกงไม่ตั้งใจเรียน โดดเรียนเป็นประจำเลยครับ ยิ่งภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยไม่รู้เรื่องสักคำครูเชิญผู้ปกครองให้ไปพบหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครไปเลย
เฮ้ยมันจะไปได้ยังไงล่ะ ก็พ่อแม่มันทำแต่งานไม่มีใครมาสนใจลูกมันหรอก
โอ้ย I don't like it
ยาย โทรศัพท์อยู่ไหนหนูจะเล่นเกม
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เลิกเรียนมาก็เล่นแต่เกม พูดอะไรไม่เคยฟังหรอก
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคือแย่แน่ๆคุณแนะนำให้คุณยายโหลดแอป ไฟว์ วัน Talk มาให้น้องเรียนหลังเลิกเรียนแบบนี้ดีไหมครับ
ไฟวันทอล์กคืออะไร
ก็คือมันเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะครับ ที่สำคัญดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรีน้องจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ และมีอะไรทำที่เป็นประโยชน์หลังเลิกเรียน
ไม่รู้มันจะเรียนหรือเปล่านะ มันดื้อจะตาย
ไม่ต้องห่วงที่ ไฟว์ วัน Talk มีครูใจดี แถมมีเกมให้เล่น ดึงดูดความสนใจเด็กน้องต้องชอบแน่ๆ เดี๋ยวครูจองให้ทดลองเรียนฟรีนะ โอเค
Hello, Mom and sir.
Hi.
Yes.
My hobby is, her hobby is, I think is.
Yeah, so this is how you're going to let's go.
Yay.
So, with blocks?
No.
Uh, <laughs> so let's go.
Exciting.
Exciting.
And challenging.
It's exciting and happy. That's great. Thank you.
Yay!
Okay.
Mom and Dad, are you tired today? พ่อกับแม่วันนี้เหนื่อยไหมคะ I got four point zero on my English exam today. วันนี้หนูสอบวิชาอังกฤษได้เกรดสี่ด้วยนะคะ
แม่ พ่อหูเพี้ยนไปหรือเปล่า
I cook for you today. วันนี้หนูทำอาหารให้พ่อกับแม่กินด้วยนะคะ
นี่พ่อแม่กำลังฝันอยู่แน่เลย
เฮ้ย พวกแกเนี่ยไม่ได้หูเพี้ยนไม่ได้ฝันหรอกข้าวแกงเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษได้
ฮะ พูดได้ไง
หนูเรียนจากแอป ไฟว์ วัน Talk พ่อกับแม่ว่างตอนไหน มานั่งดูวิดีโอเรียน ไฟว์ วัน Talk ของหนูย้อนหลังได้นะ
ได้เลยลูก
เก่งจังเลยลูกพ่อ
I love five one Talk. I want to study every day. หนูชอบ ไฟว์ วัน Talk อยากเรียนทุกวันเลย Let's get better at English together with five one Talk. มาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันกับ ไฟว์ วัน Talk.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วอ๋อนิ้วนิ้วจับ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 โอ้เอาใส่ของเลยเอาใส่ของเลยโอ้ได้เยอะเลย เดี๋ยวตอนเย็นพี่จะมาป่นอีปูให้กิน อย่าลืมมาแบ่งไปกินนะ
จ้าทำแซ่บๆนะไอ้
โอ้ยร้อนจังเลยเนี่ย มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา
อ้ายบักหอยเชอรี่น้องอยากกินก้อยหอย
ขอโทษนะคะ โรงเรียนบ้านโนนหินแห่ไปทางไหนคะ ฉันชื่อมะเหมียว เป็นครูย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ
ครูมะเหมียว ให้ผมไปส่งก็ได้ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้กลับมาก่อนไหนบอกจะไปจับอีปูไง นั่นอะไรซองสีม่วงๆมินเล่ primer ของเยคูนั่นแน่เลย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดนิวทำไมช่วงนี้หน้าใสอ่องต่องจังเลย
เอ่อ
สวยขึ้นนะเนี่ยไปทำอะไรมา
ครีมของยายครูเนี่ยดีจริงๆเลย
เอ๊ะเฮ้ยนี่ครีมอะไรซองสีม่วงมินเล่ primer ผิวเป๊ะ matte สนิท
เอาคืนมานะ
เอาเอาจะไปไหน หยุดนะคนสวย ไม่จับสิดีๆโหขนาดเหี่ยเต็มหน้าก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
นี่ไงเคล็ดลับความสวยของฉัน
เอ๊ะซองม่วงๆนี้คุ้นๆนะ หกเดือนแล้วนะที่คบกันมาผมมีความสุขมากเลยขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตผม ผมรักครูมะเหมียวนะ
เราจะรักกันตลอดไปฉันรักคุณนะคะ
นั่นค่ะคุณนายหนูเห็นครูมะเหมียวนั่งอยู่กับผู้ชายตรงนั้นค่ะ
ผู้ชายอกอีเป็นจะแตก
ครูมะเหมียวมาหาผู้ชายที่นี่ประจำค่ะ
มาเหมียว
คุณแม่
โอ้ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
พี่เขาหล่อมากพี่เขาหล่อมากอ่ะนิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนึงเขาหล่อมาก
โรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอ
มีสิคนหัวโล้นๆอ่ะโคตรแบดเลยอ่ะ
หัวโล้นๆที่เหมือนท้าศึกใหม่อะเหรออ๋อพี่มิทิน
ชื่อพี่มิทินเหรอหล่อมากสเปคฉันเลยแก
ไปเลย
จะดีเหรอ
ไปอีดี
พี่มิทินคะ
ว่าไงครับ
เออหนูขอแชทพี่มิทินได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะอยู่กับคนมีความรัก
ฉันว่านะแกพี่มิทีนน่ะชอบฉันแน่เลย
เขาบอกเธอเหรอว่าเขาชอบเธออะ
ก็เปล่าหรอกแต่เราคุยกันทุกวันเขาตอบแชทฉันเร็วมากเลยแก
ก็แค่ตอบแชทปะ
ถ้าเขาไม่ได้ชอบฉันอะเขาจะตอบแชทฉันทำไม พี่มิทีนคะ
เอ้าว่าไงครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนี่ค่ะ
ขอบคุณครับเอ้าว่าแต่น้องชื่ออะไร
เอ้าก็หนูชื่อชมพู่ไงคะที่เราคุยแชทกันทุกคืนน่ะ
อ๋อ น้องชมพู่ น่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยฉันบอกแล้วพี่มิทีนเขาชอบฉัน
เขาขอเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ยังหรอกแต่เขาชมฉันว่าฉันน่ารักอ่ะ
ฮะก็แค่ชมว่าน่ารักไม่ได้บอกว่าชอบปะ
นิวพาฉันไปซื้อเครื่องสำอางหน่อย
เธอจะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ฉันต้องสวยกว่านี้รอวันที่พี่มิทีนมาขอฉันเป็นแฟน
รัก
ต้องแต่งหน้าแบบ
จะเรียกอะไรก็เรียกเลยนะ
เธอ นั่นพี่มิทินหรือเปล่า
ฮะพี่มิทิน
อ่ะน้องชมพู่
พี่มิทินมีแฟนแล้วเหรอคะ
ครับนี่มะเหมียวแฟนพี่เอง
ไม่จริงไม่จริง
ชมพู่ ชมพู่
เดี๋ยวทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะเนี่
ก็พี่เขาไม่ได้ชอบเธอ พี่เขาแค่เป็นคนอัธยาศัยดี เลือกดูได้เลยนะคะ
ป๊าป๊าหนูอยากได้ตัวนี้ค่ะแม่ค้าค่ะตัวอ่ะตัวนี้เพิ่มค่ะแม่ค้า
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้สักครู่นะคะ
ได้ค่ะป๊าป๊าเจ็ดตังค์เลยค่ะ
โอ้ยคนจะแน่นร้านอะไรนักหนาคิดว่าพูดดีแล้วจะขายได้ทุกวันหรือไง
ก็ลูกค้าเขาก็อยากได้เสื้อผ้าสวยๆพร้อมคนขายที่ไม่กัดเขาเนี่ยสิจ๊ะ ฮะ เงินในบัญชีหายไปเกือบหมด โดนมิจฉาชีพหลอกแน่ๆเลย ไม่มีเงินหมุนแล้วแล้วร้านเสื้อผ้าของเราจะไปยังไงต่อ
สมน้ำหน้ากรรมของคนขายดีดีทีนี้ก็หมดตัวแล้วสิยะ
โอ้ย โอ้แม่หนูหนูพอจะมีเงินค่ารักษาพยาบาลบ้างไหม
ไปไปไปที่นี่ไม่ใช่โรงทานมาขออะไรนักหนา
นี่ค่ะ
ให้ลุงเหรอหนู
ลุงเอาไปเถอะค่ะ อย่างน้อยก็ให้ลุงได้รักษาตัว
สิ่งนี้จะช่วยให้เจ้ากลับมารุ่งเรืองและปลอดภัย
อะไรเนี่ย โอ้โห มือถือใหม่โห ไถ่ ติ๊กต็อก ก็ลื่นสุดๆ แบบนี้ไลฟ์ขายของได้อีกแน่นอน สีชมพูหมดค่ะ ตอนนี้จะเหลือเป็นสีดำนะคะ เป็นลายจุด แล้วก็จะมีสีฟ้า เลือกดูได้เลยนะคะ ลูกค้า จ้า อ๋อ ตัวนี้มีค่ะ ไลฟ์วันนี้พอใช้ Samsung Galaxy เอ หนึ่ง เจ็ด ห้า จี ลื่นปลื้ดไม่มีสะดุด กดรับออเดอร์รัวๆ ไม่มีหลุดเลย
ชิทำไมมันฟื้นตัวเร็วจัง คราวนี้แกต้องสวยแน่ๆ
ลิงก์ปลอมอีกแล้วเหรอ Samsung Galaxy เอ หนึ่ง เจ็ด ห้า จี เขามีโหมดป้องกันมิจฉาชีพ บล็อกอันตรายจากแอปลิงก์หรือ ยู เอส บี อัตโนมัติ แค่กดเปิดตรงนี้เลย แค่นี้ไม่มีโดนหลอกอีกแน่นอน
ลูกค้าไม่เข้าเลยสักวันอะไรกันเนี่ย
นี่แหละค่ะ ความต่างของคนขายจริงใจกับคนคิดตลบตะแลง นี่เธอ มาใช้ Samsung Galaxy เอ หนึ่ง เจ็ด ห้า จี บ้างสิ เผื่อจะเริ่มทำมาหากินสุจริตสักที
ก็ได้ก็ได้ชาตินี้จะขอลองสักที ได้ค่ะเหลือเหลือลายละตัวเลยค่ะเหลือลายละตัวไม่มีค่ะเหลือสองสีนี้เลยค่ะ
เลือกดูได้เลยนะคะ